อัปเดต Diary เกี่ยวกับงาน Grab Car Premium The Ultimate 5 Sense Experience 5 สัมผัสสุดพรีเมียมที่ Grab อยากให้คุณได้ลองที่ Silom Edge ครับ สวัสดีครับ ผม MC ธนาแอนหรือแอนธนาทิพย์ Panyaneramitdee นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดต Diary เกี่ยวกับการทำงานในวันที่ 20-22 เมษายน พุทธศักราช 2566 นะครับ ซึ่งผมไปทำงานเป็นเหมือนกับเป็น Product Expert ดีกว่าของทาง Grab Car Premium เขาเปิดตัว 5 สัมผัสใหม่ครับ 5 สัมผัสสุดพรีเมียมที่ Silom Edge ครับ ก็ Silom Edge ตอนแรกๆก็จะงงเอางงตั้งแต่สถานที่ก่อนเลย ไปทำงานสีลมบ่อยนะ แต่ว่าไม่เคยได้ยินชื่อ Silom Edge มาก่อน พอดีเขาเป็นห้างที่สร้างใหม่ เป็นห้างก็ถือว่าไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าใครไปผมขอแนะนำเลยว่าของทานร้านอาหารด้านล่างเยอะมาก แล้วก็ร้านเด็ดๆทั้งนั้นราคาก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับผมสำหรับงานนี้ผมก็ไปตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 22 นะครับ จะเป็นงาน 3 วัน เขาก็จะเปิดตัว Grab Car Premium เป็น 5 สัมผัสสุดพรีเมียมเลยนะ ก็จะมีเป็นเรื่องของกลิ่นครับ เรื่องของการมองเห็น เรื่องของการได้ยิน เรื่องของรสชาติ แล้วก็เรื่องของสัมผัสที่เราได้นั่งกันอยู่สบายๆ มีทั้งหมด 5 สัมผัสนะครับ โดยที่ขออนุญาตเริ่มมันก่อนเลยดีกว่าว่างานแรกมันมีสัมผัสแรกมันมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับสัมผัสแรกเลยก็จะเป็นเรื่องของกลิ่นดีกว่าเนาะทาง Grab Car Premium ครับเขาได้จับมือกับชนอโรมาติกชนอโรมาติกเนี่ยเขาจะเป็นแบรนด์น้ำหอมโดยที่ เป็นแบรนด์ไทยนะครับหุ้นส่วนของเขาก็จะเป็นคุณทินพิธีกรรายการถกไม่เถียง แล้วก็พี่ชลลี่คุณชลลี่เองก็จะเป็นดาราเก่าสวยนะครับพี่ชลลี่ตัวจริงเห็นแล้ว ในงานเนี่ยเขาจะมีบูธย่อยมาด้วย เดี๋ยวเอาตัวน้ำหอมมาก่อน ในน้ำหอมเนี่ยเขาจะมีอยู่ทั้งหมด 5 ตัวนะครับผมที่จะเป็นเหมือน room fragrance จะเป็นก้านหอมนะครับก็จะได้กลิ่นแบบนั้นอยู่ใน Grab Car Premium ที่คุณจะได้ไปสัมผัสนะครับอาจจะเล่าข้ามไปนิดนึงว่า Grab Car Premium เนี่ยมันแตกต่างจาก Grab ธรรมดายังไง Grab Car Premium เนี่ยก่อนอื่นเลยก็จะเริ่มจากไซส์กันก่อนไซส์เนี่ยจะเริ่มต้นกันจาก segment D เป็นต้นไปก็พวก Camry พวก Accord อะไรพวกนี้นะครับจะเป็น segment D เป็นต้นไป แล้วก็อาจจะมีเป็น Grab ถ้าเป็น Benz BM พวกนี้น่าจะเป็น Grab Luxury ไปแล้ว ส่วนถ้าเป็นพวก Fortuner อะไรพวกนั้นก็จะเป็นGrab SUV Grab SUV กับ Grab Car Premium นี่ราคาเท่ากันนะครับโอเค เดี๋ยวกลับมาเรื่องของกลิ่นกันก่อน กลิ่นเนี่ยเขาจะเป็นกลิ่นแบบแนวอโรมาแนวธรรมชาตินะครับ แล้วก็สำหรับใครที่มีปัญหานอนดึกก็พอเวลาได้กลิ่นไปแล้วเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายด้วย หอมเหมือนกันนะครับ หอมใช้ได้เลยทีเดียว ในงานเนี่ยเขาจะมีบูธของทางชนอโรมาติกอยู่ด้วย ซึ่งนอกจากน้ำหอม 5 กลิ่นที่เอามาจับมือกันกับ Grab Car Premium แล้วนะครับ ก็จะมีกลิ่นต่างๆ ที่เป็นกลิ่น original ของเขาอยู่แล้ว รวมไปถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆครับ เช่น hand cream หรือว่าจะเป็นตัว ตัว breather ตัวยาดมอะไรหลายอย่าง มีน่าสนใจเยอะอยู่เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในวันสุดท้ายพี่ชลลี่ก็ได้ให้ของขวัญมา 2 ชิ้นด้วย ก็จะเป็นตัว hand cream กับตัวสเปรย์ฉีดหมอนนะครับ ขอบคุณคุณชลลี่อีกครั้งหนึ่งมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณชนอโรมาติกด้วย มีโอกาสเดี๋ยวอยากจะรีวิวชนอโรมาติกแบบเต็มๆไปเลยสักคลิปหนึ่งนะครับ และสำหรับสัมผัสที่2นะครับที่อยากจะมาแนะนำกันนั่นก็คือเรื่องของการมองเห็นนั่นเอง แน่นอนว่า เวลาเราเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะมองเห็นคนขับเป็นอันดับแรก ทีนี้แน่นอนว่าพอมันเป็น Grab Car Premium แล้วคนขับทุกท่านจะได้รับการอบรมมาอย่างดี จะแต่งกายได้แบบสบายตา แล้วก็จะไม่ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือว่าเสียมารยาทแน่นอนนะครับ ก็อย่างในงานจะมีพริตตี้ให้ดูอยู่ 4 คน ก็จะมีผู้ชาย 2 คน ผู้หญิง 2 คน ผู้ชายก็คือผมนี่แหละ แล้วก็จะเป็นคุณโจอี้ ส่วนผู้หญิงก็จะเป็นพี่โรสกับน้องแพรนะครับ ซึ่งงานนี้ผมขอบอกอย่างหนึ่งนะว่า ผมรู้สึกพริตตี้เนี่ยพรีเมียมจริงๆพริตตี้แต่ละคนนี่ก็ โด่งดังกันในวงการอยู่ แล้วก็เป็นรุ่นใหญ่แล้วก็เก่งกันทั้งนั้นนะครับ แต่ละคนทำงานดีกันทุกคน อันนี้ขอเนี่ยชมจริงๆนะพริตตี้4คนโอเคมากๆถึงผมอาจจะไปเป็นตัวน้อยที่สุดของในนั้นกันเลย <laughs> ยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่เรียกกันไปสำหรับ budget ในงานนี้บอก budget กันเลยดีกว่าว่าบัตรดีมาก budget ได้อยู่วันละ 4,000 บาท งานมี 3 วันก็ 12,000 และที่สำคัญเขาโอนตังมาให้ตั้งแต่การทำงานวันที่ 2 โอนมาให้ก่อนเลย 12,000 คือไม่กลัวเลยว่าในวันที่ 3 วันสุดท้ายเนี่ยจะโกงหรือว่าจะหนีกันไปหรือเปล่า <laughs> ถือว่าโอเคมากๆเลยนะที่ น้อยครั้งมากนะที่งานยังไม่เสร็จแล้วจะโอนตังมาให้ก่อนยังไงก็ขอบคุณ Grab Car Premium ที่เรียกใช้แล้วก็ขอบคุณ Organizer ที่เรียกใช้กันด้วยนะครับ มาถึงสัมผัสที่ 3 กันเลยดีกว่า สัมผัสที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของการได้ยินครับ ก็จะจับมือกันกับทาง Spotify X นะครับ จะมี playlist ทั้งหมด 3 playlist ให้ได้ฟังกันตลอดทาง ซึ่งใน playlist อันนี้ก็จะเป็น playlist ที่ฟังสบายๆ ฟังสนุกสนานนะครับ 3 playlist ฟังกันเรื่อยๆ เพลินๆกันไป แล้วก็ใครที่เรียก Grab Car Premium เนี่ย คุณจะได้รับสิทธิ์ฟรีก็คือเป็น Spotify Premium ฟรี 1 เดือน คุณสามารถไปรับได้ใน Reward นะครับ อยู่ในแอปพลิเคชัน Grab นั่นแหละ แต่เขาจะจำกัดนะครับ สามารถรับได้อยู่ที่เดือนละ 1,500 สิทธิ์เท่านั้น ฉะนั้นใครที่ใช้ Grab Car Premium ก็ลองดูนะครับ ลองปรากฏใน Reward ดู ส่วนสัมผัสที่ 4 ครับ เรื่องของความอิ่มเนี่ยก็ แน่นอนอยู่แล้วครับว่าก็ต้องจับมือกันกับ Grab Grab Food แต่อันนี้มันจะเป็น Grab Food Self Pick Up Grab Food Self Pick Up เนี่ยคือการสั่งแล้วก็ไปรับเองนะครับผมจากทางร้าน ตรงนี้สำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะ ก็คือเขาจะมีบริการอย่างนี้ด้วย ราคาเนี่ยมันจะถูกกว่าเราสั่งจากแอปพลิเคชัน เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Grab เนี่ยร้านอาหารทั้งหมดครับจะโดนภาษีเอาเบ็ดเสร็จเลยนะอยู่ที่ 32.1% แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบ Grab Self Pick Up ร้านค้าจะโดน GP แค่ 10% ฉะนั้นเวลาเราสั่งหน้าร้านก็จะถูกกว่า แต่ทีนี้ในกรณีสั่งหน้าร้านแล้วไปเจออาหารราคาหน้าร้านเขาถูกกว่าใช่ไหมทีนี้คุณจะสามารถกดโค้ดไปได้นะครับผมมันจะมีโค้ดอยู่ ก็คุณสามารถได้รับส่วนลดสูงสุดถึง 30% หรือ 25% นี่แหละ เดี๋ยวผมหาข้อมูลมาใส่มาให้อีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เขารับประกันด้วยว่าถ้าคุณนั่ง Grab Car Premium เนี่ยไปรับอาหารหน้าร้านเองจะรับประกันเลยว่าคุณไม่ต้องรออาหารก็คือได้รับอาหารไปเลย ให้มันสมกับคำว่าพรีเมียมนั่นแหละครับ แล้วก็ในงานเขาก็จะเห็นก็จะมีให้ดูนะว่าร้านที่อยู่ในห้าง Silom Edge เนี่ยมีร้านอะไรบ้างที่คุณสามารถใช้งาน Grab Self Pick Up ไปได้ ซึ่งผมก็ใช้ไปทานหมูทอดเจ๊จงไปประมาณ 2 รอบ หมูทอดเจ๊จงอร่อยนะครับ ร้านอาหารข้างล่างกล่องเริ่มเลย 50 บาททานแทบไม่หมดนะครับ ถือว่าโอเคนะ อร่อยแล้วมีอีกหลาย ๆ ร้าน คุณลองไปดูได้นะครับผมใครที่ไป Silom Edge แนะนำเรื่องร้านอาหารอีกครั้งหนึ่งเด็ดมาก ๆ แล้วก็ หลงข้าวผัดปู ร้านนี้ไม่ได้ร่วมรายการกับ Grab Food Self Pick Up แต่ว่าอร่อยอันนี้แนะนำนะครับ ส่วนสัมผัสที่ 5 ครับ เรื่องของความกว้างขวางนะ ตรงนี้ก็แน่นอนว่าพอเวลามันเป็นรถที่มันเป็น segment D แล้วเนี่ยข้างในเขาจะมีเบาะให้ดูในงานแล้วจะมีเบาะให้ดูให้ลองนั่งกันดูว่าในงานเนี่ยเป็นยังไงเก้าอี้ที่คุณได้นั่งเนี่ยมันสะดวกสบายแค่ไหน แล้วก็ทีนี้เขาจะมีเป็นการจำลองครับจำลองวิวว่าถ้าคุณนั่งไปแล้ว มันจะมีตัวหน้าจอให้คุณลองไปกด ลองทดสอบวิวได้ 3 วิวว่าเวลาคุณนั่งไปมันจะพรีเมียมยังไงสวยนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียวใครที่มีโอกาสได้ไปลองดูก็น่าจะรู้ว่ามันสวยขนาดไหนนะครับ นี่ก็คร่าวๆครับ นี่คือ 5 สัมผัสของ Grab The Ultimate Five Sense Experience นะครับ 5 สัมผัสสุดพรีเมียมของทาง Grab จริง ๆ แล้วเวลามาเล่ามันดูน้อยเนอะแต่พอเวลาเราไปสัมผัสได้ไปลอง ได้ไปฟัง ได้ไปเห็น ได้ไปนั่งจริง ๆอ่ะมันใช้เวลานานนะครับ ใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งเลยทีเดียว ในงานมันเล็กๆ แค่นั้นแหละ จริงๆบูธไม่ใหญ่มาก แต่ว่ามันมีอะไรให้ทำเยอะ มีอะไรให้ลองสัมผัส ลองไปดูว่าเออทั้งหมด 5 สัมผัสเนี่ยจาก Grab เนี่ยมันพรีเมียมไหมนะครับ ได้ไปเจอกับลูกค้าเยอะแยะที่เขาก็สงสัยว่าไอ้ความพรีเมียมมันพรีเมียมยังไง และไอ้เก้าอี้ที่มันตั้งอยู่นี่คืออะไร ไอ้กระเป๋าเดินทางที่มันวางไว้คืออะไร เก้าอี้กับกระเป๋าเดินทางที่วางไว้ก็คือจะเป็น Grab SUV ใครหลาย ๆ คนก็ประสบปัญหานะครับกับการที่บางครั้งเวลาเราเรียกรถมาแล้ว เราต้องการจะไปสนามบิน หรือเรียกกลับมาจากสนามบินบางทีรถคันเล็กไป ไม่สามารถนั่งได้นั่งไม่พอตรงนี้ปัญหาหลัก ๆ กันเลยนะครับที่เราเจอกันมาก็เราก็โปรโมท Grab SUV ด้วย ซึ่งราคามันจะเท่ากันกับ Grab Car Premium กันเลยทีเดียวนะครับ Grab Car Premium จริงๆแล้วสูงกว่าไม่เท่าไหร่นะครับสูงกว่าไม่เท่าไหร่ ใช้ได้ในหลายกรณี เช่นบางครั้งเราต้องการไปรับแขกบ้านแขกเมือง หรือว่าญาติผู้ใหญ่ หรือว่าใครสักคนที่สำคัญกับเราจริง ๆ เราสามารถไปรับได้นะครับ สามารถกด Grab Food เอ้ยขออภัย Grab Car Premium ไปรับเขาได้หรือว่าไปส่งเขาได้นะครับ ตรงนี้ก็ลองใช้ดู ทีนี้ในงานครับมันจะมีทั้งหมด3วัน 3 วันนี้ก็จะมีแขกสุดพรีเมียมมาด้วยเหมือนกัน ซึ่งวันแรกเลยก็จะเป็นคุณหยินวอ โอ้โหคนดูเพียบคนดูเยอะมากวันแรกจะเป็นคู่หยินวอวันที่ 2 จะเป็นวง Proxy ครับแล้วก็วันที่ 3 จะเป็นเนยกับปันปันนะครับ BNK 48 48นั่นเองวันสุดท้ายเนี่ยเขาจะมีเป็นเหมือนเป็นเวิร์กช็อปร่วมมือกันกับทางโชนอโรมาติกให้ได้ลองทำน้ำหอมกันด้วยนะครับก็สนุกสนานกันไปนะแฟนคลับเยอะมากๆเยอะทั้งหมด3คนนะครับแล้วก็อันนี้ขอชมดูว่าแฟนคลับทั้งหมดเลยทั้งหมด3วง3วันที่มาดูกันน่ารักนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยกันดีให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวทั้งหมดทุกคนเลยนะนั่นนะครับผมและสำหรับในงานนี้เองก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับ Grab Car Premium แล้วก็ Organize ที่เรียกใช้กันนะครับขอบคุณเพื่อนร่วมงานทุกคนนะครับทุกคนขยันขันแข็งแล้วก็ช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีทีเดียวในงานนี้ผมว่าน่าจะขออภัยหนึ่งคนก็คือพี่โรสนะครับที่ติดโควิดผมไป <laughs> จากคลิปที่แล้วที่ผมบอกไปว่าผมเริ่มจะมีอาการในวันที่ไปทำงานพัทยาใช่ไหมผมตรวจมาไม่รู้วันที่20ผมก็ตรวจนะ19เนี่ยผมเลิกงานดึกเลยคือตี 4:30ก็คือเช้าของวันที่20ผมเลิกงานจากตรงนั้นตี 5นั่งรถจากพัทยานั่งรถตู้มาถึงกรุงเทพนะครับ 6:30 7 โมงผมก็เลยกลับบ้านไปเปลี่ยนชุดอาบน้ำแล้วไปทำงานที่ Silom Edge ในตอน9โมงเขานัด9โมงเช้าผมไปสายไป9โมงครึ่งนะครับก็วันนั้นเนี่ยเสียงมันเลยเริ่มแปลกเพราะว่าผมนอนไม่พอก็เลยคิดว่าที่เสียงมันแปลกเนี่ยเพราะว่ามันเราไม่สบายเราพักผ่อนไม่เพียงพอก็ตรวจก่อนจะไปก็ไม่เจอนั่นแหละครับงานนั้น3วันน่ะผมก็อยู่เขาจะจับคู่พิตตี้กันนะผมจะคู่กับพี่โรส คุณโจอี้ก็จะคู่กับคุณแพรนะครับแน่นอน หลังจากงานนั้นวันที่ 23 พี่โรสก็ส่งมาให้ดูว่าพี่โรสติดโควิดนะครับวันที่ 23 ผมก็ตรวจนะไม่เจอนะครับผมก็ยังไม่เจออยู่นะวันที่ 23 เนี่ยผมจบงาน 20 21 22 ตรวจ 23 ก็ยังไม่เจอแต่พี่โรสส่งมาคือพี่โรสบอกเลยบอกว่าติด ผมก็ต้องขออภัยพี่โรสด้วยผมว่าพี่โรสน่าจะติดมาจากผมนี่แหละแต่ว่าอาการผมมันไม่ออกนะครับขออภัยด้วยจริงๆผมมารู้อีกทีก็คือประมาณวันที่ 24 25 ก็เลยทีเดียวนะครับถึงจะรู้ว่าตัวเองติดฉะนั้นขออภัยทุกภาคส่วนใครที่ติดไปขออภัยกันด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ดูจนมาถึงตอนนี้สำหรับใครที่ดูแล้วมีอะไรเพิ่มเติมมีอะไรอยากจะดูอยากจะฟังอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรก็สามารถบอกกันได้หรือว่าอยากให้ผมแก้ไขอะไรเช่นคำพูดครับอยากให้พูดช้ากว่านี้เร็วกว่านี้อยากให้ปรับอะไรสามารถบอกได้นะครับผมน้อมรับฟังทุกคำพูดนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการติดตามใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อจะได้ติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับผมและสำหรับคลิปนี้ผม MC ธนาแอนหรือแอนธนาทิพย์ปัญญาเนรมิตดีก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ